อืม
ใส่ใส่ใส่
พี่ดิ
ใส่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 พี่น้องใส่
เอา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 
เอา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 
ว้า บานเพอเวอร์เพเว่อยี่พุ่นนะ
ไอ้คนเอาคน
โอ้พี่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 
โอ้ยผู้ใดเห็นกันแล้ว โอ้ยเบื่อแล้วพี่น้อง
ความงาม
เอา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 เลย
งามอีหลี
เอาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายลุงป้าน้าอาสู้ขู่สุขคนครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับเปลี่ยนบรรยากาศครับมาหาเห็ดถ่านมื้อนี้ เห็ดละโงกยุดไว้ซะก่อน <laughs> เอามากันหลายคนเติบอยู่มื้อนี้เดี๋ยวตามไปเบิ่งไปชมกันคือเก่าครับผม
ท้องดำ
ดอกงามเนาะ
อืม พอดีหนึ่งแสบ
สวย
แหกมัน แหกมันกระตา
เอาดอกแรกแห้งหมานครับ นี่แหละเห็ดถ่าน สองดอก หนึ่งแซ่บๆครับพี่น้อง <laughs> อยู่กลางเดินเลยยังบ่เห็น แล้ว แล้วแล้วบาด
เดี๋ยวเป็นปเตะหัวมันเนาะดีตัวมึงโมหัวหลุด
ถูกพอดีงามเนาะ
เน้น
มันคือบอกเป็นกลุ่ม
เลือดดอกหนึ่ง
เฮ็ดละโงกเหลืองยังว่าเขาตัดใหม่ๆ
โอ้ถ้าเจอกลุ่มใหญ่ๆนะครับเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เมื่อวานนี้นะไปเจอ เจอกลุ่มใหญ่
อืม โอ้
ทั้งเฮ็ดไข่เฮ็ดละงกด้วยเมื่อวานนี่ได้นะ
โอ้
อืม
มองข้ามไม่เห็นเลย
เพียบเลย
นี่ นี่
อืม
นี่ นี่
มาจัด โอ้เห็ดถ่านครับ มันเปลี่ยนบรรยากาศงามๆนึ่งกระแซบอยู่ดอกเห็ดถ่านก็ได้ ออกใหม่พี่น้องเอ้ย เห็ดออกใหม่ป่าใหม่
โงกมาไม่ทันเขา
พ่อเขาตัดที่ดอนนั้น ฮะ เอารถแล้วเฮา
เอารถ
มันโอหมหนีบ่อยพุ่น
ออกเลยนะเออ
พุ่นพุ่นกับแมน
เออ ต้องตีคมไปตาเอาอยู่ มันนักจะคมนี่แหละ
เขาไปต้มเสื้อปูนเด้ออย่าพลาดเอสนะไม่ขมเด้อ
มันขอเหยียบมุนมัดไหม
หัวแตกเบิด
เอองามอยู่ดอกต้องดอกใหญ่ๆแบบนี้ไหม
นี่ดิ ดอกหนึงนี่ดิดอก
สองดอกกับเครื่องตาเลย ใส่ดีโอ้ยคน เห็ดละโงก ทำเห็ดละโงก
เบิ่งอีกเบิ่งอีก โอ้แต่ว่าสองดอก
เดี๋ยวตาเข้า ป้ายง่างเมื่อเลย โอ้พี่บ้านดอกหนึ่งถูก
อือหือตะปุตะปิ
น่
ทั้งพี่บ้านผู้เวอร์
นี่โอ้อันนี้แหละเห็ดนี่
นี่เลย
ของแท้
อืม
อันที่แผนกชายกับชายสะก่อน
พี่
เอา แน่เคลียร์ออกแล้วนี่ ดอกหนึง เพิ่นละบ่ เฮ็ดขาวเอาจักเมนบ่เมน
พี่น้อง ท่านหรือขาวนี่
ทาน
ท่านบอกว่าคือสีขาวสิ
อืมมันบ่ทันได้ดำเนาะ
มันมันยังบ่ใหญ่
<laughs>
โบลาบอีก เอางามครับ มึง
คนว่าคือบ่หอนคือหอนตัวเลยเนาะ ดอกงามค่ะไอ้แก
ป้าเลยแล้วนี่
แม่ปีมันอยู่ไอ้โทนเป็น
น้อง
นี่แหละอุ้ยเก็บออก
สองที่ทางขวานี่เว้ย
บ่จักหรอกว่าเป็นเห็ดหยังแต่ว่า หลายๆ แต่บ่เคยกินเนาะ
อืม
แต่ว่าบ่เอาดอกเอ้ากองไว้ซะ เออบ่เคยกิน เบิ่งเพียบเลยพี่น้องเอ้ย เออหลายๆเบิ่งครับเบิ่ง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  เต็มไปหมดเลย แต่ว่าบัวเอาครับ บ่เคยกินกับบัวเอาเอากองไว้นี่ละเอาเป็นเสื้อซะ
บ่ มันเอามาแล้วบ่ได้ขายบ่ได้ให้เฮ็ดกัน กิน เพิ่นไปขายเห็ดเที่ยง แข็งแข็ง งามงาม แมน แต่เป็นหมู เฮ็ดอันนี้นะ อยู่ตีนเด้ยำอีหยังนั่นอยู่ตีนเด้จ้อน่ะ
เดี๋ยวตา
ไหน
เฮ็ดอยู่บ่
นี่บ่
สำนกแก้ว
เออแต่ว่าเขาไปแกงเขาว่าคือเห็ดปวกนี่แหละเขาว่า
อือ
แค่ที่ไม่เกิด
เออ ก็บ่รู้
ย่างออกไปทางถูกปะนี่ไปทางขวาทางซ้ายทางขวา มาเด้อ
อืม
บ่ทันได้พ่อว่ะ กูได้เห็ดแดง
มาแม่มาแม่
ได้ล่ะ
เสียงหลายอยู่ แต่เบิดงามจ้ะคืองาม
อืม
ที่กบงาม
งามครับ
ลักหลีเนาะ
อืม
แม่นแม่นหมดบ่เบอร์ไม้อันโสดตุปูจิปีอยู่หั่น
แม่น
แม่นบ่
อืม
คือมันหลีอยู่ไกลแท้
อืม
เอาแม่
เว้ยดอก
สามคนยาง มันเห็น
เฮาท้องลงเฮา
เนาะ
โอ้ เบิ่งครับพี่น้องครับ ซ้ำก็เฮ็ดละโงกเหลืองเอารถแต่บ่แม่นนี่เขาเอิ้นเฮ็ดเฮ็ดปากนกบ่
เฮ็ด
ตบตบนก
เฮ็ดกับปากนกกันแล้วศพกันเลยเนาะ
นก เฮ็ดซบนกแขก
<laughs> เฮ็ดศพนกแก้วเพิ่นว่า
ซบนก
เหลืองงามขนาดปานเฮ็ดละโงกเหลืองเบิ่งพี่น้อง เอาไว้กินแซ่บเอา บ่เคยเอาก็สิเอาซะก่อนมื้อนี้ งามครับ เหลืองงาม ถอนเอาเลยเหรอครับมันคล้ายๆเห็ดปวก
โอ้สีหน้าสีหน้าหอด
เออ งาม
มือกับมือบ้านใหม่ล่ะคือมือกัน ซักอีกคน
เบิ่งถุงมือ กำลังกำลังเกิดหน่อยเนาะ
เมน สวย
อืม โอ้ นี่เครื่องกระตาล่ะ
อืม
กระตาก็บ่แม่นเขาเอิ้นกระบุงเลยนี่
อืม
ไอโฮคุณเหยียบเห็ด
ใช่ เอ๊ะ
อันนี้ไง
นั่น
เฮ้เขาเทสถูกแล้ว
นี่ไอ้พวกปีนขึ้นนี่ขาวลาดนี่
เดี๋ยวเฮ็ดขาวเอาให้ขาวบุดข้าง
งามเนาะ
เออ
งามดอกยังสินะ
งาม มันอยู่ใต้ใบไม้เด้
มันหนาแม่มึงเนี่ย
อืมเมนข้างใน
อันนี้สองดอก
นี่แม่เขาเอาเป็นมุนอยู่ได้นี่ดอนนี่เขาเคลียร์
เห็ดไข่
ไม่หยานี่หอมเด้
อืม
หอมเห็ดไข่ดุง
อืม
เห็ดไข่ดงครับพี่น้องครับ
เอากินข้าวกินขนมนี่
นี่นี่ขนมนี่ เอาเบิ่งในไข่นะพุ่น โอ้ทำไมมัน
มามานั่งกินเดี๋ยว
เอาเลย
น่าขนมนี่
ว้าวมันได้หน่อยอยู่นี่
ไข่แตก
อันนี้ของเจ้าวะนี่
อืม
ข้าวเชื่อ
เบิ่งเอาพี่น้องเลย
ข้ากันป่าแล้วคุณแม่บอกว่า
เต็มตาน่ะแป๊บเดียว โอ้
หาคิดหนา หาคิดเมีย
ดี เทียบเอา
พ่อ พ่อบักเขือกับทอดไข่มากมันเป็นอย่างนี้
ได้กันทั่วหน้าคนแล้วของ
กาว่าสิมาเอาเจียวบอง
ของเพื่อนคนไหนได้หลายผู้ผู้เพื่อนอักเอานี่
บ่มีเจียวบอง
โอ้กระต่ายใหญ่สมกระต่ายใหญ่อยู่เนาะ
โอ้
มัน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 
แสดงว่ามึงหัวก็ได้เห็นมึงก็ได้หลายเลย
เออ
อ้าวอะไรอยู่นี่ กูก็อักเอาอยู่ผู้เดียวเนาะ
นะ กินข้าวแล้วยังลุยต่อ
มา
อ้าว พอแล้ว
พ่อยังที่แหละทั้งนานะ
เข่งๆเลยนี่
เอาสีแดงนี่มัน น่าทำให้น้องบุก ไอ้เล็กคนจะไม่ได้ภูเขาเต่า เป็นไปได้เหรอ
อืม
เอาไหมจีมันน่ะ
ปีมันเอาไปกินกระเทียมชอบ
นี่
เอาไปแกง
กำมักติ้ง ก็เอาก่อนแหละไข่
ฝุ่นปีนึงนะยิ่งเงาใหม่
นี่ไอ้พวก
เอาลูก
ว่าเห็ดไข่ออกแล้วเนี่ยโคกมันมีน้อยแต่สุดท้ายเนาะ
ได้ซื้อไม่หรือบอกโคคุยนวดหรอวันนี้
เออ
เออทางลงมันยังมานะ
ยาเปลี่ยนเป็นหม้อจานมาหรอบอก
เออเห็นแต่พญายน้อยนอนเฝ้าเห็ด เฝ้าเห็ดไข่แหละ
จะเขายี่เมียวเราจะ
ดีห้อยเขามานั่งกินข้าวอยู่น่ะ
หาปลาพี่
โอ้ยมันคือมุนเถอะล่ะ เอาไว้ก่อนบ่
อืม
นี่ อันนี้หนึ่งไข่
อืมเห็ดละโงกเหลือง
อืมไข่
เออนี่
สอง สาม
สี่ห้า
ห้า
กำลังงามเลยเนาะ
อืม อืม ถ้ามันบานนี่กันละคักอยู่เนาะ
เออโอ้ยบางกับบุคักเลยซ้ำนี้แล้วนี่ค้อนกองพอดีงาม
เนาะ
เออ
คนกอง แสดงว่ามันกำลังอันนี้เลยเนาะ
เหลืองเลย ลองออกแล้วนี่ เหลืองหมดนี่เหลืองด้วยเนาะ
เหลืองมือส่ง
เอ้ากำลังงามงามครับมันมัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออขาขึ้นเนาะ
เออมันหัวกระขืนบ่ เออ
เออสาม
สามสาม
กลุ่มเลย เอาฟ้าเอาอย่าลีลาจะน่าถึงญาติอีก โอ้
เออ
ถือว่าเกือบสิบเกือบสิบดอกเลยเนาะกลุ่มนี้นะ
แสดงว่ามันหัวกระพ้นที่ดี มันไม่เฮ็ดเด้งอะไรจะมุนเบิด
โอ้ได้แต่ตีนมันนี่ป๊าดดอกง่ายแท้แถวนี้ นี่นะ
ดอกนี่
ไม่ดอกเดียวบ่
อืม
นี่มันค่อยเอาอยู่นี่ห้าหกไข่
งาม
เออแม่นความอยู่พี่
พอได้อยู่
ฮะ
พอได้อยู่ข้าง เด็ก พี่ พอได้อยู่ฟังพี่
พอแล้ว
งามครับ
สีคืองามแต่กระตานั่น
เอา มาชมผลงานของมื้อนี้ครับพูนะพี่น้องเอ้ย พูนะมานกันทุกคนครับ ห้าคนห้าตาเต็มหมด
ได้ทานผู้ละสอบ
ส่วน <laughs> ส่วนมาก้อมาแก้อยู่บ้างเอา
เอา เฮ็ดทานเนาะ
พูนะ ทั้งแดงทั้งดำ
ได้ทานเมื่อดังไฟ
โอ้เห็ดละโงกก็ได้เนาะนี่เห็ดละโงกลายก็หมู่ เอาพูนะตานี่บ่แม่นธรรมดาเด้อครับเป็นกระบุงอันนี้
อืม
ลายครับ งามเนาะเห็ดนี่เนาะ
ตาใหญ่กว่าหมูงาม
อืม เอามันมันกันทั่วหน้าครับผม
มาเด้อ
ไปวันนี้กลับ
สวยงามมาก ได้ใกล้
นางปลาหนึ่ง
มื้อนี้ก็ซ้ำนี้มื้อใหม่จังว่ากันใหม่
นางปลาหนึ่งเลาะตีน
ใช่บ่เคยลงมาจากเทื่อเลย